ขอน้อมน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่า ยอดคน ผู้ที่ร่ำรวยจากทรัพย์สินจากพ่อและแม่ คือแค่มารับผลจากที่ตนสร้างไว้ แต่ผู้ที่สร้างตนจนยืนยงขึ้นมาได้ มุ่งมั่นเอาชนะใจจึงได้ชื่อคือยอดคน ชีวิตคนที่เกิดมาอยู่บนกองเงินกองทองที่พ่อแม่หรือบรรพบุรุษได้สร้างเอาไว้นั้น ตนเองเป็นผู้สืบต่อ ในกิจการงานต่างๆที่บรรพบุรุษเป็นผู้สร้างขึ้นมานั้น นั่นก็แสดงว่าคนคนนั้นได้เคยสร้างเหตุแห่งกรรมดีไว้เป็นต้นทุนของชีวิต ซึ่งในความเป็นจริงนั้นทุกๆชีวิต ที่เกิดมาบนโลกก็ต่างมีต้นทุนชีวิตมาไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน นั่นคือความเป็นจริงของชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วทุกๆชีวิตจึงเกิดมา ไม่มีอะไรมีอะไรที่ไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน5 นิ้วยาวไม่เท่ากันฉันใด ทุกๆชีวิตย่อมเกิดมาไม่เหมือนกันฉันนั้นเป็นธรรมดา แต่ผู้ที่พอใจในสิ่งที่ตนมีและยินดีในสิ่งที่ตนได้นั้น ในสิ่ง และมุ่งมั่นเพื่อที่จะเสริมสร้างชีวิตให้มีคุณค่าได้นั้น อันนี้สิ่งสำคัญกว่า และอานิสงส์แห่งความที่มุ่งมั่นตั้งใจที่จะเสริมสร้างชีวิตให้มีคุณค่านั้น อาจจะเป็นแรงผลักดันให้ชีวิตเราสามารถร่ำรวยมั่งมีเงินทองขึ้นมาได้ พึ่งพาตัวเองด้วยลำแข้งตัวเองนั่นแหละ นี่สิถึงเรียกได้ว่ายอดคนในปัจจุบัน ที่ไม่ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิต จะไม่ปล่อยชีวิตให้ตกไปตามยถากรรม แต่จะกำหนดคุณค่าของชีวิตตนเองขึ้นมา เพื่อว่าการที่เราจะได้เกิดกายในชาตินี้ได้เกิดกายเป็นคนก็แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่มีคุณค่ามากกว่านั้น ดีกว่าการอยู่เฉยๆปล่อยชีวิตให้ตกไปตามยถากรรมเป็นแน่ เหมือนสัตว์เดรัจฉาน เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว เราจะยังปล่อยเวลาให้ผ่านไปได้เสียเปล่าทำไมล่ะ จะเพิกเฉยปล่อยชีวิตให้ตกไปตามยถากรรมอย่างนั้นหรือ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็เท่ากับเรากำลังดำเนินชีวิตไปด้วยความประมาทอยู่รู้หรือเปล่า ผู้ร่ำรวยด้วยวาสนาตามฐานะ หรือจะรวยจากสินทรัพย์จากพ่อแม่ เป็นเพราะกรรมที่ทำไว้อย่างแน่แท้ จึงส่งผลไม่ผันแปรแต่อย่างใด กรรมจะเป็นเหตุปัจจัยพาได้พบ จากกำหนดบทชีวิตลิขิตไว้ ความรู้สึกทั้งชั่วดีที่เป็นไป แฝงอยู่ใน จิตใจของทุกคน กรรมส่งผลให้ทุกคนจนรวยได้ ล้วนเป็นไปไม่เกินคาดตามเหตุผล มากำหนดชะตาลิขิตชีวิตตน โดยมีตนเป็นผู้ก่ออย่าต่อความ หากละกามคือความอยากอันหลากหลาย แม้มั่งมีร่ำรวยได้ก็ไม่แบกหาม ละตัวตนละให้หมดจะงดงาม ทุกสภาวะอยู่ไม่นานตามความเป็นไป ส่วนคนใดไม่มั่งมี คนที่ขัดสน แต่สามารถสร้างสรรค์ตนจนรวยได้ ด้วยน้ำมือด้วยลำแข้งใจและกาย จึงเรียกได้ว่ายอดคนบนความเป็นไป เพราะสามารถพาร่างกายไปสร้างคุณค่า มีปัญญาเผชิญหน้าพาสู่จุดหมาย ไม่ใช่รวยแต่ไร้สมองต้องวอดวาย ผลาญใช้จ่ายไร้ปัญญามาไตร่ตรอง อนาคตต้องยากจนไม่ต้องสงสัย ถ้าหากพึ่งตนเองได้ไม่ขัดข้อง ยืนด้วยขาอย่าหลงตนจงไตร่ตรอง มองให้ชัดใจสัตย์ซื่อคือยอดคน ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร